พี่น้อง วันนี้ก็มาไล่อีกเหมือนเดิม มาถอนถั่วนะพี่น้อง อย่างนี้ อันนี้เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว เก็บผลิตผลไปแล้วนะพี่น้อง เหลือฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บ น้องดูดูให้ดีๆพี่น้องดูให้ดีๆพี่น้องดูให้ดีๆพี่น้องจะเห็นลายนะ จะเห็นลายมัน พี่น้องดูให้ดีๆดูดีๆเห็นลายมัน ลาย เห็นลายในนี้มันจะเป็นเขาเรียกลายเสือนะพี่น้องลายเสือลายเสือ เสือลายเสือ นี่พี่น้องดู เขาเรียกถั่วลายเสือนะพี่น้อง ถั่วนี่เป็นถั่วลายเสือนะ ไม่ชัดเดี๋ยวพี่น้องไม่ชัด ชัดๆเลยนะพี่น้อง ไม่มีที่ราชบุรีไม่มีนะไม่มี มีผมคนเดียวละอุตริอยากจะกินขึ้นมาซื้อมาเสร็จแล้ว ดันทะลึ่งเอามาปลูกนะพี่น้องทะลึ่งเอามาปลูก ก็เลยกลายเป็นถั่วลายเสืออยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย สี่โลร้อยเท่านั้นเอง